มีเอฟเฟกต์เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของเอฟเฟกต์ดูครับ จิ้มไม่ค่อยได้เลย เป็นเพราะอันนี้เปล่าวะ ลอกไป เหมือนเดิม อะไรเนี่ย กล่องครับ กล่องสวย สวยอยู่ นี่ กีตาร์อะไรก็ไม่รู้แม่งต้องต่อ Wi-Fi ด้วยนะฮะ เนี่ย แล้วก็คือ ตอนนี้ผมกำลังต่อ Wi-Fi อยู่นะฮะ เพื่อที่จะ activate ตัวเจ้ากีตาร์ตัวนี้ ตอนนี้ connected เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองดูต้องทำอะไรอีก เขาบอกว่าให้โหลดแอป แล้วก็สแกน QR code นะครับ เดี๋ยวผมต้องลองดูว่าต้องทำยังไงบ้าง เดี๋ยวสักครู่นะ เพราะว่าตอนนี้ผมต้องใช้มือถืออีกเครื่อง ยืมได้ไหมสแกน QR code ตรงนี้ที่กีตาร์ก็จะทำการ activate นะฮะ ปงปัง ก็เท่าที่ดูนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันยังทำมาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ช้านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นการเรียนหรืออะไรอย่างนี้มั้งเนาะเขาก็ให้ดูนะครับ ก็ทำอะไรได้บ้าง อันนี้ผมยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะครับ ว่าแอปมันทำอะไรได้นะก็คือเพิ่งเคยเห็นว่ากีตาร์ต้องมีแอปด้วยก็คราวนี้แหละนะฮะ เอฟเฟกต์อ๋อ สามารถจะปรับเอฟเฟกต์อะไรแบบนี้ได้มั้งน่าจะโหลดอะไรเข้ามาได้อะไรอย่างนี้นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมลองกดเล่นที่ตัวกีตาร์ดีกว่า Start Tour ปึ้งนะฮะ อ๋อ โอเค ก็คือตรงนี้ก็คือ relate the wheel to adjust the volume นะครับ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นั่นเองนะฮะ โอเค อ่ะ ไปต่อ Tap open the screen โอเค tap to open the screen โอเค รู้ ไป Swipe down from the top open to control center โอเค ปึ๊บปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ ลงมาอย่างนี้ก็ โอเค ไป Swipe อ๋อ ก็คือเปลี่ยนแอปตรงนี้ อ่ะ ไปต่อ try to sweeping up แบต 70% Wi-Fi ต่ออยู่นะฮะ Tuner โอเค มี Tuner ตรงนี้ มี Tempo มี Recorder มี Loop นะครับ อ่ะ อัปเดตได้ อ๋อ สามารถอัปเดตเฟิร์มแวร์ เดี๋ยวผมลองอัปเดต อ่ะ แต่ลองตั้งสายก่อนดิ ตั้งสายก็ E E ตรง B perfect G A โอเค โอเค มัน auto ได้ด้วยเหรอ auto คืออะไรอ่ะ เยสเค auto คืออะไรอ่ะ อย่าบอกว่าหมุนให้นะ ไม่น่าใช่นะครับ โอเค อ่ะ ลองเปลี่ยนแอป อันนี้ Master Volume Guitar Volume ใส่เอฟเฟกต์ได้ Equalizer ทำอะไรได้อะ Mixing อ๋อ มันใส่พวกเอฟเฟกต์อะไรงี้ได้เหรอ ปิดแอปไงก่อนดีกว่า อ๋อ ได้ละ โอเค มันมีฟิล์มกันรอยอยู่ มันทำให้รูดยากขึ้น แต่มันช้า เนี่ย ก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นปะ ดูดิ มีค้าง มีอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบกระหลงโป้งอยู่นะ ไม่สมราคาเลยมึง คือราคามันก็แบบแพงอยู่นะ ก็ผมซื้อมาผมก็พูดได้อะ มันดูดิ เนี่ย คืออย่างเงี้ยมันไม่โอเคปะ ไม่ได้อะ ไม่ได้เลยนะฮะ ไหนลองดู Equalizer ดิ ทำอะไรได้ Equalizer ก็คือ อ๋อ มีปรับได้ เอาเบสขึ้น กลางแหลม มันอาจจะแบบว่าปรับตอนที่ output ออกไป ผมไม่ใส่ก่อนแล้วกัน มี Tempo มี Effect เดี๋ยวเราลองดูในส่วนของ Effect ดูครับ จิ้มไม่ค่อยได้เลย เป็นเพราะอันนี้เปล่าวะ ลอกไป เหมือนเดิม กากมาก คืออะไรอ่ะ ไร้สาระว่ะ คือเสียงก็ไม่ได้ดีอะ คือถ้าราคาเท่านี้เอาไปซื้อเทเลอร์อะไรอย่างงี้ดีกว่า สรุปให้เลยนะครับ ถอนหายใจดังๆนะครับ คือถ้าฟังจากเสียงนะครับ ก็คือ โคตรธรรมดาเลยนะครับ แบบ เก็บไว้ให้ตังมาเล่น หลานครับ2 ขวบกว่า น่าจะเล่นได้พอดี บ๊ายบาย <laughs> อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กล่องครับ กล่องสวย สวยอยู่ นี่
ขอสักเพลง
ขอสักเพลงเหรอ
อืม
เธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม อย่างนั้นก็ห้ามไม่ได้ ในเมื่อฉันไม่มีความหมาย ห้ามไปก็เท่านั้น แต่จะขอร้องเธอสักครั้ง รักที่ฉันเคยให้ เธอเอาไว้ที่เธอได้ไหม แม้เธอจะไม่ต้องการ ไม่ต้องเอาไปทิ้ง ให้มันไกลสายตา ไม่ต้องเอาไปไหน ยังจิ้มเอฟเฟกต์ไม่ได้เลยอะ คือมันแบบเสียใจอะ ลองปิดแล้วเปิดใหม่ดู restart เสียใจอะ มันไม่ดีเลยอะ อย่าฟ้องผมนะ คือผมรีวิวจาก ความจริงอะ ถ้ามันดีผมบอกว่าดีไปแล้ว คือแค่แบบกดตรงนี้ไม่ได้ก็เห็นอยู่มันกดไม่ได้อะ มันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ ซาวก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ก็ธรรมดา เดี๋ยวลองดูเอฟเฟกต์ ลองกดเข้ามาที่เอฟเฟกต์ได้ละ ต้อง restart ไปรอบนึง อันนี้ก็เดี๋ยวลองดูว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ก็โหลดค่อนข้างช้าอยู่ อ่ะฮะ ลองดู โอเค เขาก็สอนเราใช้เอฟเฟกต์นะฮะ ลองดู reverb ลองดูอันนี้ ลองดูดิ อ๋อ คือ อ๋อมีเอฟเฟกต์ออกมาในกีตาร์ <laughs> อะไรของเขาอ่ะ ลองดู ถามจริงว่านักดนตรีจะใช้อะไรแบบนี้จริงๆเหรอ โอ้ย อันนี้พูดในมุมแบบที่ผมเล่นกีตาร์เลยนะ อ่ะดู อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปในกีตาร์เนี่ยนะ เก็บไว้ให้ตังมาเล่น ขอบคุณครับ